คือผมเพิ่งรู้ครับว่ายูเอ ulti มัน cooldown แค่ เจ็ดแปด วิเองตอนเวล สิบห้า แต่ฝั่งข้ามมาบุกลึกจัดครับเลยทำให้มาจ้าต้องร่วงไป แล้วพอผม combo กับอีดาร์อย่างโหดอะ poke skill บุกฝั่งข้ามได้แบบสบายๆครับแล้วปล่อยแวนตีป้อมแบบฟรีๆคีร่าพยายามจะเข้ามาล้วงก็โดนผมผลักอัดกำแพงแบบชิวๆเพราะ skill ตอนเวลเก้า cooldown แค่ สิบ วิแอนเนตพยายามเข้ามาล้วงครับแล้วผมปาพัดใส่แบบรัวๆอีดาร์ก็สาด skill จากในพุ่มโอ้โหบอกเลยว่าอย่างโหดตั้งแต่ปรับมาเนี่ยอีดาร์มันก็แรงขึ้นเหมือนกันนะผมปาพัดเก็บ stack ไว้ครับแล้วแก๊กเดินมาดึงได้แบบนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบคีร่ากด ulti ขี่สเก็ตบอร์ดทะลุกำแพงแบบเท่ๆแต่ว่าเจออีดาร์ชาร์จยัดหน้าแบบนี้บอกเลยว่าหายแต่พอเข้าสู่ช่วง late game คีร่าแม่งโคตรแรงอ่ะกระโดดเหยียบผมทีเดียวผมหายเลยตัวโคตรเก่งอ่ะคีร่าแต่ว่าทีมเราก็ยังเป็นเกมนำอยู่ครับเพราะว่าเป็นตัวจ่าย skill ค่อนข้างระยะไกลแล้วก็รอให้แก๊กดึงเข้ามาเก็บ kill แบบชิวๆแต่ถ้าฝั่งข้ามไม่กล้าบุกเข้ามาก็ปล่อยแวนตีป้อมฟรีครับแล้วก็จบบ้านได้แบบสบายๆเลยเกมนี้แต่ว่าใดๆคือ ulti ยูเอมันโกงนะแต่ถ้าทำให้มันใช้ได้บ่อยๆอ่ะอาจจะต้องออกพวก Frost Guard พวกของเลือดหน่อยสักชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ย